สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง CHANAWAN นะครับ วันนี้เราอยู่กับแทรกเตอร์ยันม่าร์ YM สามห้าเจ็ด A ขีด แอล หนึ่ง ครับ คันนี้ครับ
จะมีอะไรโดดเด่นแตกต่างจากตัวเดิมเดี๋ยวเรามาชมกันแบบใกล้ๆนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดแรกที่เรามองเห็นก็คือยางหลังที่มีขนาดใหญ่ครับ เรียกว่านี่ล้อนี่ใหญ่โตเลยทีเดียวกับขอบทอง ยี่สิบแปด นิ้ว สังเกตนะครับ ดอกยางจัดมาสำหรับงานไร่โดยเฉพาะพร้อมกับเหล็กถ่วงหลังที่ติดมากับตัวรถนะครับข้างละหนึ่งก้อนก้อนละสี่สิบกิโลสามารถเพิ่มได้ข้างละสามก้อนเลยทีเดียว และจุดเด่นอีกสำคัญก็คือสามารถที่จะปรับระยะฐานล้อทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังได้สี่ระยะเลยทีเดียวครับแขนยกอุปกรณ์ที่ปลายแขนยกยกได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แขนยกอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบ ทู in วัน รองรับจุดต่อพ่วงได้ถึงสองแบบเลือกเอานะครับตามความสะดวกนะครับ รองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆได้หลากหลายใช้งานง่ายครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแยกไฟสูงและก็ไฟต่ำมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจำนวนสี่สูบสิบหกวาล์วห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับแรงรอบจัดและก็ประหยัดน้ำมัน การควบคุมการทำงานของตัว tractor นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ซินโครเมตเต็มรูปแบบแปดเกียร์เดินหน้าแล้วก็แปดเกียร์ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังครับใช้งานง่ายครับโดยไม่ต้องหยุดรถจะเป็นตัวเลือกนะครับเพลาครับขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้เป็นคันเร่งมือครับสังเกตนะครับมีรูปกระต่ายแล้วก็เต่าใช้งานสะดวกนะครับเวลาใช้งานก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบแป้นคันเร่งนะครับก็ใช้ตัวคันเร่งมือตัวนี้ได้เลยครับตัวควบคุมสำหรับการใช้งานของใบมีดหรือว่าผานดันดินด้านหน้าครับตัวควบคุมในส่วนของแขนยกอุปกรณ์ด้านหลังนะครับหรือว่าหางหลังนั่นเองครับและที่สำคัญครับตัวนี้ครับที่ติดมากับ Tractor YM สามห้าเจ็ด A แอล หนึ่ง ครับตัวนี้จะเป็น Draft Control ครับซึ่งเป็นระบบควบคุมแรงกดอุปกรณ์ด้านหลังขึ้นลงอัตโนมัติครับซึ่งวันนี้เราจะนำ tractor คันนี้ครับไปลองใช้งานดูมาดูอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ พี ที โอ แบบแยกอิสระสามารถใช้งานโดยใช้ปุ่มเปิดปิดนะครับควบคุมการทำงานจะเปิดหรือปิดก็ควบคุมแบบง่ายๆเกียร์ พี ที โอ ครับมีอยู่สองระดับนะครับสามารถปรับได้ครับเกียร์หนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบรอบแล้วก็เกียร์สองอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบรอบครับเขามีจุดสำหรับต่อไฟ ดี ซี เอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์สามารถที่จะนำอะแดปเตอร์ครับมาต่อแล้วก็เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับจุดนี้จะเป็นตัวล็อกไฮดรอลิกนะครับหรือว่าล็อกหางหลัง diff lock ครับเอาไว้ล็อกเฟืองท้ายเวลารถเจอหล่มหรือว่าติดหล่มนะครับและที่สำคัญที่ผมชอบนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเบรกครับนะที่ติดมาให้หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับมีไฟ บอกสถานะการทำงานต่างๆครับครบครัน ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟครับไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนะครับตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันที่สามารถล็อกได้นะความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ห้าสิบลิตรครับกระจกมองข้างสามารถพับได้แถมกล่องนะครับอเนกประสงค์มาให้ครับด้านหลังก็จะมีไฟ แอล อี ดี ครับติดมาให้กับตัวรถเลยนะครับหลังคานะครับช่วยป้องกันแดดแล้วก็ป้องกันสิ่งของหล่นใส่พร้อมกับโครงนิรภัยครับมาตรฐานติดมากับตัวรถครับมีระบบ Smart Assist Remote นะครับผู้ช่วยอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบพิกัดการทำงานการคำนวณพื้นที่การทำงานย้อนหลังดูชั่วโมงการทำงานหรือการแจ้งเตือนต่างๆผ่านมือถือนี่ก็คือข้อมูลแทรกเตอร์ยันม่าร์ YM สามห้าเจ็ด เอ แอล หนึ่ง คันนี้ครับพวงมาลัย power ควบคุมง่ายกับตัวรถที่มีน้ำหนักโดยรวมรวมทั้งอุปกรณ์ประมาณสองตันนะครับถ้าเป็นตัวรถเปล่าๆมีเหล็กถ่วงแถมมาด้วยก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ กิโลเดี๋ยวเราจะนำแทรกเตอร์คันนี้ครับไปใช้งานในไร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ จากการใช้งานแทรกเตอร์ยันม่าร์ YM สามห้าเจ็ด เอ แอล หนึ่ง ในไร่ จะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือกว่า ด้วยยางหลังที่มีขนาดใหญ่ พร้อมระบบ Draft Control เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วแรงและประหยัดเกียร์ Synchromesh เต็มรูปแบบเกิดมาเพื่องานไร่โดยเฉพาะ นอกจากใช้งานในไร่ยังสามารถใช้งานในนาได้ดีอีกด้วยนะครับ แต่ต้องไม่ใช่เป็นนาลมด้วยดอกยางที่เขาออกแบบมาสำหรับงานไร่โดยเฉพาะ นาแห้งนาโคกหรือว่างานดันดินกับแทรกเตอร์ยันม่าร์ YM สามห้าเจ็ด เอ แอล หนึ่ง คันนี้แรงเหลือๆสบายครับสำหรับลูกค้าที่สนใจแทรกเตอร์สามารถเข้าไปดูข้อมูลของผู้แทนจำหน่ายได้ที่เว็บไซต์ของยันม่าร์หรือโทร หนึ่งหกสามแปด หรือช่องทางการติดต่อรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะวางไว้ท้ายคลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ